ลง
มาพอดี
ลงแล้วล่อง
อะไรเหรอ
มา
นั่งมอเตอร์ไซค์มา
แต่พื้นปุ๊บฝนตก
เฮ้ยจริงเหรอนั่งมอเตอร์ไซค์มาจริงเหรอ
เดินไกล วันนั้นเราไม่รู้จะลง
ถึงแล้ว ฝนก็ยังตกเหมือนเดิม ไม่ได้ถ่าย วิดีโอ หมายถึงถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่าย
ไม่นานหรอก พี่หมายว่าดีนะเดี๋ยวอดกิน
ก็เปียก เป็นบรรยากาศรอบๆ จริงๆอยู่ มาตั้ง 5 6 7 8 9 ปีแล้ว ก็ยัง <laughs> ยังไม่เคยได้เข้ามาข้างใน <coughs> ตกใจทำไม
เนี่ย
นี่เปล่า หมาไง
เขาไม่ดูได้ว่านะ นี่เจ้าวาดเลยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าให้เรา
ให้เบน เขาว่าไง
ไปไหนกันแล้วอ่ะ อู้ เต็มเครื่อง เดี๋ยว พอสักครู่ถึงน้ำเข้า